สวัสดีครับนี่อยู่กับพี่เราครับ วันนี้เชฟฟี่ครับวันนี้ผมมีเมนูแนะนำครับอันนี้ เราได้ไข่มดแดงมาครับ วันนี้จะมาทำ ก้อยไข่มดแดงขี้เมากันครับ โอเคอันดับแรกครับซอยผักก่อนครับ เรามามาซอยผักมาหั่นผักก่อนครับ เอาไว้อ่ะ แก้วพี่น้อง นี่หั่นหอมก่อนนะครับ ดูครับที่หั่นหอมครับ
ซอยซอย
โอ้ซอยก็ได้หั่นก็ได้ครับเออ
นี่ นี่นี่
นี่
นะ
ฮะไอ้ลาก
จำเป็น
ปั๊บปั๊บโอ้ยนิ้วเจะคล้าของกูนี่ มึง
มือ แล้ว
ซอยต้นหอมก่อนนะครับ
ข้าสิ
ใช่ ต้นหอมนะครับ ไม่ใช่โอ้ต้นหอม
เอา
อะไรวะต้นหอมพิธีกรต้นหอมอะไรวะกูจะเล่นอะไรวะเนี่ย ผ่านผ่านมุกนี้ผ่านครับ
เครื่องเคียงต้นหอม เครื่องปรุงมีอะไรนะซอส
นะครับ ซอยหอมครับ เอ๊บ ซอยหมดเอ๊บหอมครับ หยิบหอมมา ใส่หอมบึ๊บ <laughs> ใส่หอมแล้วใส่หอม
เป็นแบบเป็น
ใส่หอมบึ๊บโอ้โห
เป็น ใส่ทุกผัก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
หอมปี
หอมเปรย์ครับ หอมเปรย์
เอาเอา
นี่หอมเปรย์ ถ่ายหนาคูในตีละหำมึงถ่ายยังผักโอ้เอียงว่ะ
เอาก็ได้มา
<laughs> โอ้มือกล่องไป
ซอยผักกันตะซอยผักตัวเนาะ
โอ้ถ่ายแน่ถ่ายถ่ายคนแน่จ้ะเออ เออใส่หอมเปรย์ครับอึ๊บ แซ่บพี่น้องครับนี่ แซ่บแซ่บ แล้วก็บีบมะนาวบีบมะนาวไป ฟอส
น้ำพริกไทย
นิดนึงครับใส่มะนาวนิดนึง ตัดข้าวข้าวเดียวหมด นี่
ยีต้องฉีก
นี่ก็ หั่นอันนี้หั่นใบยังหนึ่ง
สะระแหน่
สาระแหน่นะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ <laughs> อันนี้ใส่อะไรไม่ใช่สตอ ไม่ใช่สตอนะ อันนี้สตอแน่นะ
ยังไง
โอเคครับพี่น้องใส่สาระแหน่ไปอึ๊บโอ้โหกินได้ไหมเนาะนี่
รวม
ถั่วมาใส่ผักก็ถั่วครับนี่
ก้อยผักใส่ไข่มดแดง
นุ่ง ตี
แมน อู้
ผักซอยจะดะเลย
หอมหอมใส่หอม อันนี้หัวหอมเมื่อกี้ต้นหอม แต่ยังไม่มีคนหอมครับโอ้โห
โป๊ะ
ตุงปุ๊ ยังครับ
ไหน
มื้อนี้สิได้กินบ่ครับมื้อนี้พี่น้อง
พอแล้ว
จวดจวดแซ่บ หน่อยนึงหน่อยนึงอีกหน่อยนึงนะครับ ฝีมือ ฝีมือครับถ้าเป็นนักฟุตบอลนะเขาจะเรียกว่าฝีเท้า เชฟเขาเรียกฝีมือถ้านักฟุตบอลเขาเรียกฝีเท้า อันนี้แกะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาคั่วครับ ทำให้มันทำอะไรคั่วคือเข่าครับ เขาคั่ว
คันบ่คั่วคือข้าวสาร
อันนี้ข้าวคั่วนี้จะผ่าน การ อ่าผ่านความร้อนมานะครับถึงจะเป็นแบบนี้ได้จากการปั่น ใส่ครับ อันนี้หนึ่ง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 ช้อนโต๊ะ
วางบนเขียงนี่ครับ
ฮึบโอ้ น้ำเคียงบ่
อืมอืม
เฮ้ย แจ๋ว ซ้ำนี่อะ อือบ่พอใจครับใส่ ตามใจครับ กินบ่ได้บ่ต้องกินครับ แซ่บเลย อันนี้อาหารชั้นสูงครับอยู่บนต้นเนาะพี่น้องแม่นตัวอาหารชั้นสูงตัวอยู่บนต้น ต้นไม้ไหม แพงดิ โลจากบาทนะ สองร้อยสามร้อยนะ สองร้อยโลละสองร้อยครับ กว่าจะหามาได้ ต้องโดนกัด อันนี้ใส่พริกครับ โอ้ แก้ว แซ่บๆแบบจวดจวด จวดพี่น้องจวด
หนึ่งสองสี่สามสี่สองสี่สาม
อันนี้ผงชูรส อายิโนโมโตะ
ผง ผงนัวผงนัว
ผงผงนัวครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลายเสียบลายใส่หน่อยเสียบหน่อยโอ้ลายเราดิ นี่ก็ใส่น้ำน้ำปลาครับพี่น้อง โอ้ ปับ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 
พอ
โอ้ซอนหายไหมพี่น้องซอนยุ่งนี่มัน
คนค่อยๆเด้อแตก
อ๋อแล้วก็จะคนเบาๆโอ้โหเราก็จะเห็นอ่า เห็นแบบ เนี่ยไข่มดแดงครับ จวดๆครับไข่มดแดงดูพี่น้อง คนคนคนให้เข้ากันครับอย่าเอาเครื่องปั้นนี่ครับเครื่องปั้นนี่บ่ได้เด้อ คนเบาๆเดี๋ยวไข่มันแตก บับอืม เสียบ ปั้นยัง
ชิมชิม
เดี๋ยวซิมก่อนเลยพี่น้อง เซฟซิมก่อนเลย ตามด้วยเบียร์เย็นๆ ว้า เสียบหลายโอเคครับสำหรับวันนี้ ก้อย
อาหารเมนูวันนี้
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับ <laughs> กี้เมา เสร็จเรียบร้อยครับโอเค จวดครับขออนุญาตกินก่อนครับ ไปสำเร็จแล้วครับ